มัจจุราชสีน้ำผึ้ง บทที่หกสิบห้า ปัดปัทมกุลเดินตรงไปที่นั่นเลยทีเดียวโดยไม่รอสักนิดซึ่งถ้าเป็นแต่ก่อนภาพที่เขาเห็นคงทำให้เขาหันกลับดุ่มไปขึ้นรถแล้วขับหนีไปอย่างเดือดดาลที่สุมเฟื่องฟ้าหลังคาคลุมชิงช้าคู่หนึ่งหันหน้าเข้าหากันพูนทวีกับรจนาไฉนนั่งสนทนากันอยู่อย่างสนิทสนมระหว่างกลางเขาทั้งสองเป็นโต๊ะเตี้ยวางถาดผลไม้และเครื่องดื่มพูนทวีจับตามองปัดตลอดเวลาส่วนหญิงสาวมองแวบเดียวเห็นว่าเป็นใครแล้วเธอก็เบี่ยงตัวเอียงข้างให้ทันทีจนกระทั่งปัดใกล้จะถึงพูนทวีจึงยืนต้อนรับราวกับไม่มีเรื่องรุนแรงใดๆเกิดขึ้นเลยคุณปัดมาเชิญครับ ได้รับการทักทายเชื้อเชิญอย่างสนิทสนมตามเดิมกลับทำให้ปัดหน้าเจือนไปเล็กน้อย เขาพนมมือไหว้เจ้าของบ้านก่อนอึกอักตอบมาว่า ผมมาขออภัยคุณ เมื่อหลุดออกไปประโยคหนึ่งแล้วต่อไปก็ง่ายเข้าและขออนุญาตพบคุณเพื่อน รจนาไฉนลุกขึ้นยืนไม่ยอมหันมามองหน้าคนขออนุญาตพบเธอเลยแม้แต่ชำเลืองบอกพูนทวีเบาๆว่าดิฉันจะขึ้นบ้านแล้วนะคะ อ้าวพูนทวีร้องในตาแจ่มใสของเขาเป็นประกายอย่างนึกสนุกแต่เม้มริมฝีปากไว้ไม่ยอมยิ้มให้คู่กรณีเกิดความกระดากอายทำไมจะหนีขึ้นบ้านเสียละฮะก็คุณปัดเข้ามาขอพบคุณอยู่เดี๋ยวนี้ไงล่ะฮะ ดิฉันไม่มีธุระสิ่งใดเกี่ยวข้องกับคนอื่นแล้วนี่คะ แต่คุณปัดเขามีนี่ฮะ แต่ดิฉันไม่ต้องการฟังคำบริพาทของใครอีกแล้วค่ะเท่าที่ต้องอดทนรับฟังมาก่อนนี้ก็เพราะความจำเป็นบังคับคนอื่นเข้าใจว่าดิฉันไม่มีทางไปให้พ้นบารมีของเขาจึงกดขี่ข่มเหงเอาตามอำเภอใจแต่เดี๋ยวนี้ดิฉันถือว่าดิฉันพ้นจากความเป็นทาสมาแล้ว ถึงแม้ว่าความเป็นไทยของดิฉันจะสกปรกโสมมในความรู้สึกในสายตาของคนอื่นก็ช่างเถอะคนเลวๆอย่างดิฉันพอใจในอิสรภาพของตัวเองแล้วสมควรหรือคะที่คนดีๆทั้งหลายจะมาเกลือกกลั้วติดต่อด้วยอีกรจนาไฉนพูดเสียงพร่าด้วยความแค้นปัดหน้าจืดคุณเพื่อนเขาเรียกด้วยเสียงอ่อนโยน ดิฉันจะขึ้นบ้านละค่ะคุณพูนทวีหญิงสาวขยับตัวแต่พ่อเลี้ยงพูนทวีขยับเข้ายืนขวางทางออกระหว่างเสาทั้งสองของชิงช้าไว้เสีย อย่าเพิ่งไปเลยฮะคุณเพื่อนคุณปัดอุตส่าห์มาหาคุณวันนี้ก็ดีแล้วเรื่องที่เข้าใจผิดคลุมเครือกันอยู่จะได้หมดปัญหาเสียที ฉันจะไปหลีกนะคะฉันไม่มีเรื่องคลุมเครืออะไรกับใครอีกแล้ว ผมหลีกไม่ได้หรอกฮะคุณเพื่อนควรจะอยู่ผมสิควรจะไปให้พ้นคุณจะได้พูดกันให้รู้เรื่อง ไม่ไปค่ะถ้าคุณไม่ให้ฉันไปคุณก็ต้องอยู่ด้วย แล้วกันพูนทวีทำหน้าพิกลถ้าผมอยู่ด้วยคุณจะพูดกันได้ยังไงล่ะฮะถ้าใครอยากพูดกับฉันเขาก็ต้องพูดต่อหน้าคุณได้ค่ะพูนทวีก็เรามีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งนี่คะใครที่บริสุทธิ์ใจก็ต้องพูดพร้อมๆกันทั้งคู่เพื่อมิให้เกิดความแตกร้าวกันขึ้นระหว่างเราสองคน พูนทวีกลืนน้ำลายเขารู้ดีว่าเท่าที่รจนาไฉนพูดเช่นนั้นก็เพื่อประชดสามีแต่มันทำให้เขาเกิดความกระอักกระอ่วนพิกลมองหน้าปัดเห็นเขาเม้มปากด้วยความน้อยใจจึงรีบไกล่เกลี่ยว่า อย่าแกล้งพูดให้คุณปัดมากระแทกหน้าผมอีกเลยครับ ปัดหน้าเจือนเขายกมือไหว้สหายพลางพึมพำขอโทษโปรดอภัยให้ผมด้วยเถอะครับคุณพูนทวีผมผิดไปมาก ไม่เป็นไรฮะผมเข้าใจผมไม่ถือผมจะไปละเชิญคุณ ไม่ค่ะไม่ให้ไป รจนาไฉนร้องพลางดึงแขนเสื้อเขาไว้แน่น แล้วกันพูนทวีบ่นจะปลดมือเธอออกก็ไม่กล้าเจ้าของยืนจังก้าอยู่ทั้งคนปัดพยายามระงับความน้อยใจจนเหือดหายไปสิ้นนึกเสียว่าเป็นความพลาดพลั้งของตนเองที่ทำให้เธอโกรธเขาเคยรุนแรงไว้อย่างน่าเคืองเหมือนกันและเมื่อระงับความน้อยใจได้ก็เห็นท่าทางของภรรยาเงางอนเป็นที่น่าเอ็นดูหน้าแดงด้วยความประหม่าอายเกรงจะต้องเผชิญหน้ากับเขาตามลำพังจึงไม่อยากขัดใจไม่เป็นไรฮะคุณพูนทวีอยู่ด้วยก็ได้ผมต้องการแสดงให้คุณเพื่อนเห็นว่าผมบริสุทธิ์จริงๆหรือถ้าคุณเพื่อนจะเรียกใครต่อใครมานั่งฟังอีกสักสี่ห้าคนก็ได้ แล้วกัน พูนทวีอุทานแล้วหัวเราะเบาๆรจนาไฉนผินหลังให้เขาทันทีแต่มือยังไม่ยอมปล่อยแขนเสื้อเชิ้ตพูนทวียังคงยึดไว้อย่างมั่นคง คุณเพื่อนคงได้รับบัตรเชิญแต่งงานของวรากับคุณอุรารัตน์แล้วใช่ไหม หญิงสาวนิ่งได้แล้วฮะพูนทวีตอบแทนเมื่อเห็นว่าหญิงสาวไม่ยอมตอบโธ่ทำไมไม่ตอบคุณปัดละฮะคุณเพื่อนอย่างนี้เมื่อไหร่จะรู้เรื่องกันล่ะดิฉันไม่มีเรื่องอยากรู้นี่คะ หญิงสาวเถียงไม่เป็นไรฮะผมพูดคนเดียวก็ได้ขอให้คุณเพื่อนฟังเท่านั้นแหละรจนาไฉนยกมือขึ้นปิดหูทันทีพอได้โอกาสหลุดจากมือเธอพูนทวีก็ขยับเดินออกมาจากที่นั่นแต่หญิงสาวก็ไวกว่าเธอลดมือข้างหนึ่งลงดึงเขาไว้อีก ไม่ให้ไปเอ๊ะบอกว่าไม่ให้ไป พูนทวีหัวเราะแหะแหะดีแล้วครับอย่างนี้เขาเรียกว่าฟังหูไว้หูปัดยั่ว ฟังด้วยหูข้างเดียวยังดีกว่าไม่ฟังซะเลยคุณพูนทวีฮะผมถูกภรรยาเขากล่าวหาว่าผมนอกใจเขาไปยุ่งกับอุรารัตน์เขาหึงเขาทนไม่ได้เลยหนีมาหาคุณฉันไม่ได้หึงรจนาไฉนร้องปฏิเสธทันทีหันมาค้อนเขาอย่างลืมตัวไม่เห็นจะน่าหึงใครจะไปยุ่งกับใครที่ไหนก็ช่างปะไรที่ฉันหนีมาหาคุณพูนทวีเพราะฉันรักคุณพูนทวีต่างหากใช่ไหมคะพ่อเลี้ยงเรารักกันและเราจะแต่งงานกัน โธ่คุณเพื่อนพูนทวีทำท่าตะครั่นตะครอ แม้นี่ถ้าเป็นสามสี่วันก่อนได้ยินอย่างนี้แล้วก็ผมจะต้องฆ่าคุณแน่คุณพูนทวี ปัดพูดยิ้มยิ้มนั่นสิฮะผมจะได้ตายให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเสียทีขืนถูกซ้อมบ่อยๆเห็นทีจะช้ำในตายช้าๆไปเปล่าๆพูนทวีพยักหน้ากับปัด อ้าวคุณจับภรรยาของคุณไว้ให้ดีนะผมจะนั่งลงละเมื่อยแล้วพูนทวีนั่งลงบนชิงช้าด้านหนึ่ง ปัดรั้งเอวภรรยานั่งลงด้านตรงข้าม ผลก็คือถูกทุบสองสามตุบคนทุบหน้าแดงสั่งว่าปล่อยเดี๋ยวนี้นะอย่ามาแตะต้องตัวฉัน ต้องสัญญาก่อนว่าคุณจะไม่ลุกหนีฉันไป คุณพูนทวีต้องสัญญามาก่อนว่าจะไม่ทิ้งดิฉันไปหญิงสาวเกี่ยงฮะฮะตกลงผมจะนั่งเป็นพยานอยู่ตรงนี้แหละ ว่าแล้วพูนทวีก็นั่งพิงอย่างสบายทอดสายตาชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆพยายามมองสิ่งที่ไม่ใช่ภาพตรงหน้าเขาทราบดีว่าเขาไม่ควรขัดขวางการคืนดีของสามีภรรยาแต่เขาก็แสลงใจอย่างยิ่งเหมือนกัน ปัดปล่อยเอวหญิงสาวเปลี่ยนสีหน้าจากยั่วเย้ามาเป็นจริงจังอ่อนโยนสายตาของเขามองซีกหน้าด้านหนึ่งของภรรยาอย่างดูดดื่มลึกซึ้ง บัตรเชิญของวรากับอุรารัตน์คงจะเป็นพยานอย่างดีแล้วว่าฉันบริสุทธิ์ฉันไม่ได้ยุ่งกับเขาตามที่คุณปรักปรำคุณเพื่อนคุณคงจำได้ว่าฉันพูดอะไรไว้บ้างก่อนเราจะมีปากเสียงกันในเรื่องนี้จำไม่ได้ค่ะไม่เหลืออะไรในสมองของคนเร็วๆอย่างดิฉันอีกแล้ว ถ้าจำไม่ได้จะทวนความจำให้ฉันบอกคุณไว้ว่าต่อไปนี้เราจะร่วมชีวิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวไม่ตบตาคนอื่นอีกแล้วเท่าที่เราปฏิบัติมาแต่ก่อนนั้นเราไม่เป็นสุขอย่างแท้จริงเลยแต่เมื่อเรารู้รสของแม้แม้หญิงสาวขัดขึ้นหน้าแดงชำเลืองมองพูนทวีอย่างแสนละอายปัดอมยิ้มเขาละคำพูดไว้เพียงนั้นให้เป็นที่รู้กันเฉพาะสองคน ฉันดีใจจนบอกไม่ถูกเมื่อเหตุการณ์ช่วยให้เรื่องร้ายๆคลี่คลายออกไปอย่างนี้มิฉะนั้นแล้วฉันก็ไม่มีทางจะพิสูจน์ตัวเองให้คุณเข้าใจคุณเชื่อแล้วใช่ไหมว่าฉันบริสุทธิ์พ้นข้อหาไปแล้วคุณวราเป็นผู้ร้ายตัวจริงไม่ใช่ฉัน ดิฉันขอประทานโทษที่ตั้งข้อกล่าวหาคนบริสุทธิ์อย่างคุณประชดตามเคยปัดบน ตอนที่คุณประนามผมต่างๆนานานั่นน่ะผมเดือดจังรู้ไหมไอเรากำลังชื่นใจกลับถูกชี้หน้าว่าไม่มีศีลธรรมบ้างละโหดเหี้ยมบ้างละ ก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่คะ รจนาไฉนเผลอเถียงออกไปแต่พอรู้สึกก็ทำหน้าบึ้ง เดี๋ยวนี้เอาเป็นว่าเรารู้กันละค่ะว่าคุณบริสุทธิ์ผุดผ่อง ดิฉันก็ขออภัยแล้วเชิญคุณกลับได้แล้วค่ะ ปัดหน้าเสียเมื่อคุณเข้าใจฉันดีพอฉันก็ขอร้องให้คุณกลับบ้านด้วยกันวันนี้เถิดหญิงสาวแค่ยิ้มเบือนหน้ามามองอย่างแช่มช้าคุณเห็นจะลืมไปเสียแล้วว่าแต่เดิมทีเดียวนั้นคุณมีจุดประสงค์อย่างไรต่อดิฉันคุณเกลียดดิฉันคุณต้องการสั่งสอนดิฉันให้ดิฉันรู้ฤทธิ์ความขมขื่นเจ็บช้ำเป็นผลตอบแทนจากการหลอกลวงคุณเดี๋ยวนี้ฉันยอมรับว่าดิฉันรู้รสเจ็บปวดนี้แล้วเข็ดแล้วอย่าให้ดิฉันต้องกลับไปทรมานอีกเลยค่ะ รจนาไฉนเขาเรียกเธอด้วยเสียงอ่อนโยนมันเป็นสมัยที่เรายังรู้จักกันไม่ดีพอ อ๋อเมื่อรู้จักกันดีแล้วเลยพยายามจะดึงตัวดิฉันกลับไปเพื่อหลอกไว้ใช้ประโยชน์อีกหรือคะย้อนถามจบประโยคความโทมนัสน้อยใจก็แล่นลิ้วเข้าจับอารมณ์หญิงสาวเกิดความทะนงตัวขึ้นในบัดดลว่า นี่เราจะมานั่งฟังเขาอยู่ทำไมใจเอ๋ยจะอ่อนลงละหรือจะลืมความเจ็บช้ำที่เขาเคยเหยียดหยามเสียดสีเพียงเพราะเขามานั่งอ้อนวอนสองสามคำเท่านี้หรือถ้าเรากลับไปใครจะรับรองได้ว่าเขาจะไม่เหยียบย่ำซ้ำเติมอีกในวันข้างหน้าในเมื่อเขารู้สึกเหยียดหยามเราเป็นทุนอยู่แล้ว ก่อนที่ปัดจะทันรู้ตัวหญิงสาวก็ลุกขึ้นจากชิงช้าวิ่งออกจากที่นั่นทันทีคุณเพื่อนผู้ชายสองคนอุทานพลางลุกขึ้นอย่างตกใจแต่ไม่มีใครออกวิ่งตามเพราะต่างก็กระดากอีกฝ่ายหนึ่งจนกระทั่งรจนาไฉนลับตัวไปบนบ้านแล้วจึงหันมามองหน้ากัน เลยหนีไปจนได้ก็นั่งต่อปากต่อคำกันอยู่ดีๆทำไมปล่อยให้หนีไปได้ล่ะครับพูนทวีบ่นผมก็เพลินเผลอไปหน่อยไม่ทันคิดว่าเธอจะลุกขึ้นวิ่งหนีเอาดื้อๆ ปัดหน้าจืดผมก็เผลอไปฮะแต่ช่างเถอะผมเข้าใจดีเหมือนกันจะพูดจะตามง้อเธอครั้งเดียวเห็นจะไม่สำเร็จเพราะผมทำให้เธอโกรธไว้มากเหมือนกัน อาจจะจริง ผมคงจะต้องมาที่นี่อีกถ้ากระไรผมขออนุญาตเสียด้วยนะครับพ่อเลี้ยงเผื่อว่าจะเป็นเวลาที่พ่อเลี้ยงไม่อยู่บ้าน ปัดเอ่ยอย่างเกรงใจครับครับไม่เป็นไรเชิญมาได้ทุกเวลาพูนทวีนิ่งไปนิดหนึ่งแล้วเหลือบตาขึ้นมองผมขอร้องแต่ว่าอย่าให้มีเรื่องและเออกระเรอกันอย่างวันนั้นอีกเป็นพอ ปัดหน้าแดงตลอดใบหูครับวันนั้นผมแสดงกริยาชั่วไปมากแม้แต่กับคุณเองผมก็ไม่ยับยั้งผมต้องขออภัยและถ้ามีสิ่งใดไถ่โทษได้ขอให้บอกผมด้วยพูนทวีหัวเราะ ไม่ถึงกับอย่างนั้นหรอกคุณปัดเพียงแต่คุณเข้าใจผมถูกต้องก็พอแล้วครับผมเข้าใจพ่อเลี้ยงดีทีเดียวคุณเป็นคนดีมากผมจะไม่ลืมความดีของคุณในครั้งนี้เลยปัดสรรเสริญอย่างหนักแน่นอะไรกันผมไม่ได้ทำความดีอะไรมากมายนี่คุณ อ๋ออย่าปฏิเสธเลยครับผมทราบทุกอย่างหมดแล้วพ่อเลี้ยงเป็นตัวจักรกลสำคัญที่ทำให้เรื่องของผมกับคุณเพื่อนขาวสะอาดขึ้นมาพ่อเลี้ยงวิ่งไปจัดการให้วรายอมรับผิดเรื่องอุรารัตน์ถ้าไม่ได้พ่อเลี้ยงคุณเพื่อนก็ยังไม่หายเข้าใจผิดในตัวผมผมคงคิดอยู่ร่ำไปว่าผมเป็นตัวการ คุณวราเขาไม่ทราบเรื่องอุรารัตน์จะมีเด็กเลยฮะเมื่อเขาทราบก็ต้องรับผิดชอบเป็นธรรมดา นั่นสิครับถ้าไม่ได้พ่อเลี้ยงไปชี้แจงเขาก็คงไม่มีโอกาสทราบ แล้วคุณเพื่อนก็คงหันหลังให้ผมตลอดชีวิตผมเองเออทราบจนกระทั่งว่าคุณไม่ได้นอนที่นี่เลยตลอดเวลาที่คุณเพื่อนมาพักที่นี่ คุณเพื่อนเป็นคนดีผมเห็นเป็นการจำเป็นจะต้องรักษาชื่อเสียงเกียรติยศของเธอไว้ไม่ให้มัวหมอง ขอบคุณมากในฐานะที่ผมเป็นสามีมีส่วนได้รับผลดีจากการกระทำของคุณโดยตรงผมขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและเท่าที่ผมก้าวร้าวล่วงเกินคุณไปบ้างขอได้โปรดอโหสิด้วย คุณรจนาไฉนคงน้อยใจมากที่คุณกล่าวหาว่าเธอไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณ ครับ ปัดหน้าสลดก็ควรให้เขาโกรธเพราะเขาบริสุทธิ์สะอาดทุกอย่าง พูนทวีจึงมองหน้าเขาอย่างพิจารณาเกือบไม่น่าเชื่อว่าใบหน้าสลดขรึมเต็มไปด้วยสติรู้คิดเช่นนี้เมื่อถึงคราวเกิดโทสะแล้วจะเปลี่ยนไปคนละคนทั้งปากทั้งตาก็ถากถางคนได้เจ็บแสบนักไม่ใช่อะไรอื่นที่ทำให้เขามีอาการคล้ายคนบ้าไปเช่นนั้นนอกจาก ไม่มีอะไรหรอกครับที่ทำให้ผมมีอาการคล้ายคนบ้าไปอย่างนั้นนอกจาก ปัดพูดต่อไปราวกับรู้ซึ้งถึงจิตใจของพูนทวีนอกจากความหึงผมยอมรับว่าผมเสียใจใจหายวูบไปหมดนับตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นคุณเพื่อนอันที่จริงพอรู้ว่าเขาหนีมาจากบ้านผมก็ภาวนาขอให้พบที่บ้านคุณอย่าเพิ่งให้เขาหนีรอดไปไกลลำบากแก่การติดตามเลย แต่พอเห็นที่นี่จริงๆผมก็นึกไปถึงแต่ว่าเขามุ่งหน้าหนีผมมาหาคุณเพราะเขาเห็นคุณดีกว่าผมผมอิจฉาคุณอย่างคนพาลแท้ๆ พูนทวียิ้มเล็กน้อยมานึกถึงเดี๋ยวนี้ก็เป็นเรื่องน่าขันแต่ถ้านึกถึงเหตุการณ์เมื่อวันนั้นผมก็ยิ้มไม่ออกเลยผมขออภัยเสียใจจริงๆครับ ผมหวังว่าต่อไปนี้คุณคงจะทำใจคอให้หนักแน่นกว่านี้เพื่อความสุขในครอบครัวของคุณนะครับคุณปัด แน่นอนทีเดียวฮะผมจะไม่มีวันหึงหวงหน้ามืดอย่างที่เคยเป็นมาแล้วเป็นอันขาดผมรู้จักรจนาไฉนดีพอแล้วเขาเป็นดวงแก้วที่ผมจะหาอีกไม่ได้แล้วในชั่วชีวิตนี้ถ้าเขายอมยกโทษให้ผมและกลับบ้านตามเดิมก็แสดงว่าหัวใจอันบริสุทธิ์ของเขาไม่มีใครครองเลยนอกจากผมคนเดียวหน้าที่ของผมต่อไปนี้ก็คือ ยกย่องเขาเป็นยอดหญิงและทนุถนอมมิให้ลำบากยากแค้นมาแผ่วผ่านเขาได้เลยไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางใจ พูนทวีทำหน้าปั้นยาก เออเอาละฮะผมเข้าใจแต่อย่ารำพันไปเลยฮะเก็บไว้พูดให้คุณเพื่อนเธอฟังดีกว่าผมฟังแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรดอกแม้แต่จะเก็บไปถ่ายทอดให้เธอฟังอีกตอนหนึ่งก็ไม่ได้เพราะพูดแล้วคงไม่หวานเท่าคุณพูดเอง ปัดยิ้มกระดากเขามองไปทางตัวบ้านอีกครั้งหนึ่งในใจเต็มไปด้วยความอาลัยอาวรณ์ตรองไม่ตกว่าควรจะทำอย่างไรต่อไปดีจะบุกขึ้นไปง้องอนให้ถึงห้องนอนหรือก็เกรงใจเจ้าของบ้านครั้นจะกลับเสียก่อนก็เสียดาย ถ้าคุณอยากจะขึ้นไปพบเธอข้างบนก็เชิญนะคุณปัด พูนทวีบอกราวกับรู้ใจแล้วคุณล่ะ ผมจะออกไปข้างนอกแล้วจะไม่กลับมาอีกจนกระทั่งบ่ายพรุ่งนี้ เขายิ้มพิกล ผมจะเปลี่ยนฐานะจากเจ้าของบ้านกลายเป็นแขกมาเยี่ยมเยียนที่นี่ทุกวันเวลาบ่ายแล้วครับยังไงยังไงถ้าคุณจะมาแล้วก็มาเวลาอื่นไม่ต้องให้พบผมสิฮะ ขอบคุณฮะ ปัดหน้าแดง เขายืนดูจนกระทั่งพูนทวีขับรถออกไปจากบริเวณบ้านแล้วจึงตัดสินใจขึ้นไปบนเรือนทันเห็นภรรยาหลบแวบเข้าไปทันที คุณเพื่อนเขาเรียกอย่างร้อนรนเสียงลงกลอนประตูดังออกมาแทนคำตอบเขาปราดเข้าไปเคาะเบาๆคุณเพื่อนหน้าออกมาพูดกันก่อนหน้า ฉันไม่มีอะไรจะพูดกับคุณเชิญกลับไปเสียเถอะ ไม่กลับออกมาข้างนอกก่อนฟังผมพูดสักคำสองคำแล้วผมจะกลับ ไม่ออก ไม่ออกแน่หรือแน่นอนค่ะถือว่าตัวเองมีอำนาจก็พังเข้ามาสิคะรจนาไฉนตอบเสียงท้าทายฮึมถ้าคุณไม่ออกผมจะเฝ้าอยู่อย่างนี้แหละจนเย็นค่ำ เขาขู่อ๋อเชิญดีเหมือนกันฉันจะได้นอนหลับให้สบายใจว่ามีคนเฝ้าหน้าประตูอยู่แล้ว ปัดต้องนั่งเฝ้าหน้าประตูอยู่จนเย็นค่ำจริงๆตลอดเวลาเหล่านั้นแม้เขาจะอ้อนวอนพูดจาอย่างไรรจนาไฉนก็ไม่ตอบราวกับนอนหลับสนิทแล้วจริงๆอ่อนใจเข้าเขาก็ว่าคุณเพื่อนผมหิวจังคุณไม่ออกมากินข้าวหรือ หิวก็กลับไปกินซะสิเธอตอบเสียงเด็ดขาดผมจะรอกินด้วยเขาออดไม่ฉันยอมอดตายดีกว่าจะกินร่วมกับคุณ โธ่จะโกรธไปถึงไหนนะผมยอมรับผิดทุกอย่างแล้วนะเนี่ย ฉันไม่ต้องการให้ใครๆมายอมรับผิดนี่คะสิ่งที่ฉันต้องการที่สุดเวลานี้ คือขออย่าได้เห็นหน้าคนใจร้ายใจดำอย่างคุณอีก ปัดมองลูกบิดประตูอย่างน้อยใจนึกอยากจะแกล้งนั่งเฝ้าประตูอยู่ทั้งคืนจะดูซิว่าทนอุดอู้ไม่ออกมาข้างนอกเลยไหวไหมหิวนะหรือสำหรับเขาเป็นเรื่องเล็กนิดเดียวสงสารแต่คนในห้องจะหิวเท่านั้นในปัจจุบันนี้เขาไม่มีแก่จิตแก่ใจจะทำให้เธอต้องขัดข้องทรมานเพราะเขาแม้แต่น้อยเขาทนไม่ได้ที่จะต้องรับรู้ว่าเธอหิวหรือไม่สบายตัวเพราะต้องหมักหมมเหงื่อไคลไปตลอดทั้งคืนแต่ก็ยังไม่ทิ้งลวดลายไว้โดยแกล้งลงบันไดไปอย่างเงียบกริบไม่ให้รู้ว่าเขาไปแล้วอย่างน้อยเธอก็ต้องทรมานตัวเองไปอีกนิดหนึ่งปัดยิ้มขันขันเขาลืมเสียสนิทว่าเสียงรถยนต์ของเขาจะฟ้องให้รจนาไฉนรู้ทันทีที่รถเขาเคลื่อนที่